วัตถุดิบก็จะมี หนึ่ง ข้าวสวย สอง ไข่ไก่ สาม กระเทียม สี่ ซอสปรุงรสฝาเขียว ห้า น้ำตาล หก พริกไทยป่น เจ็ด ซีอิ๊วหวาน แปด ซอสหอย เก้า ผงปรุงรส สิบ ผงชูรส
เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำโอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี
สิบเอ็ดปลาหมึก สิบสองผัก
จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับตามท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ เธอเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ เฮ้ยเธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งถ้าเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วโดน
ว้าว ตอนนี้ไปข้าวกำลังโซยโซยโซยโซ
รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้ว
ย ไปข้าวกำลังโซยนะคะทุกคน อร่อยไหมคะ
พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง
ขอคำพูดจากข้าวปั้นหน่อยสิไม่ ขอบคุณนะ